สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บทที่หนึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกค่ะ โดยบทที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะพบกันทั้งหมดหกครั้งด้วยกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่เราพบกัน ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูให้คำถามว่านอกจากการนำ ห้าจี มาใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันแล้วนะคะมีเทคโนโลยีใดอีกบ้างที่นักเรียนคิดว่าเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ นักเรียนคงจะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเรามาดูเฉลยกันดีกว่า นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ และคุณครูยังมีคำถามต่ออีกว่าทำไมต้องพัฒนาและสร้างรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมา และก่อนที่จะพัฒนามาเป็นรถยนต์ไฟฟ้านั้น มีการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์อย่างไรบ้างค่ะ คุณครูจะให้เวลาสิบห้าวินาทีนะคะในการตอบคำถามนี้ นั้นคุณครูขอ เริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ อ่าหมดเวลาแล้วค่ะ นักเรียนคงจะมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ แต่ขอให้นักเรียนเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหานะคะ คุณครูขอชี้แจงหัวข้อที่จะได้เรียนในหัวข้อรถยนต์ไฟฟ้ากันนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สี่หัวข้อนะคะ ที่จะได้เรียนใน รถยนต์ไฟฟ้าก็คือการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กับศาสตร์อื่น ผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้า การประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้า โดยในคลิปนี้นะคะ ก็จะได้เรียนในสองหัวข้อก็คือการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กับศาสตร์อื่นค่ะ ถ้างั้นเราไปเริ่มเรียนได้เลยค่ะ โดยคำถามที่ว่าทำไมต้องพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมา นักเรียนคงจะมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ นั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า นั่นก็เพราะว่าจากปัญหาที่รถยนต์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศต่อมนุษย์ และสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทาง ฝุ่นละอองนะคะ หรือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ในการขับเคลื่อนรถยนต์นะคะ และ ปริมาณน้ำมันดิบที่กำลังจะหมดไป จึงมีการพัฒนารถยนต์ที่ไม่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงนะคะในการขับเคลื่อน แต่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนแทน นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าทำไมต้องพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะคะ เรามาทำความรู้จักรถยนต์ไฟฟ้ากันก่อนค่ะว่ารถยนต์ไฟฟ้าคืออะไรนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ โดยใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเก็บอยู่ในแบตเตอรี่ หรืออุปกรณ์เก็บพลังงานไฟฟ้าแบบอื่นๆค่ะ รถยนต์ไฟฟ้ายังช่วยเราลดมลพิษทางอากาศ เพราะในตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีการใช้เชื้อเพลิงประเภทน้ำมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ เก้าเอ็ด เก้าห้า นะคะ จึงไม่มีการเผาไหม้ ไม่เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ไม่เกิดฝุ่นละออง และก็เสียงรบกวนในเกิดในการสตาร์ทรถด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้ากันดีกว่าว่ารถยนต์ไฟฟ้าเขามีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรบ้าง อันดับแรกเรารู้แล้วว่ารถยนต์ไฟฟ้านั้นพัฒนามาจากรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงนะคะ ในการขับเคลื่อนนะคะ แต่รถยนต์ไฟฟ้าของตัวเขาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยคุณครูขอยกตัวอย่าง สี่ รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดค่ะ รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ โดยใช้พลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซิน ดีเซล แก๊สโซฮอล์นะคะ เป็นหลักในการขับเคลื่อน แบบที่สองนะคะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริดค่ะ ก็ยังเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอยู่นะคะ แต่ว่ารถยนต์ชนิดนี้นะคะ สามารถชาร์จไฟฟ้าจากแหล่งภายนอกได้นะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สามก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ เป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเลยนะคะ โดยพลังงานไฟฟ้าที่เราได้นะคะ จะเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะคะ ในการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไฟฟ้าเราสามารถชาร์จไฟฟ้าจากภายนอกเพื่อมาเก็บไว้ตัวแบตเตอรี่ได้ค่ะ แบบสุดท้ายนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างมา นั่นก็คือ รถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงค่ะ เป็นรถยนต์ที่มีก๊าซไฮโดรเจนเป็นแหล่งพลังงานนะคะ มีการติดตั้งเซลล์เชื้อเพลิงภายใน สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เองค่ะ เมื่อนักเรียนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคงจะอยากรู้แล้วว่าการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นั้นมีการทำงานยังไงบ้างค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ องค์ประกอบของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีด้วยกันสามส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะทำหน้าที่เก็บพลังงานไฟฟ้าที่รับมาจากการชาร์จไฟข้างนอกค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นตัวควบคุมเครื่อง จะทำหน้าที่ควบคุมและแปรพลังงานไฟฟ้าเพื่อส่งต่อไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ส่วนที่สามนะคะคือมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่แปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล และส่งต่อไปยังเพลาและล้อนะคะ เพื่อให้เกิดแรงในการขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ถ้างั้นเรามาดูหลักการทำงานคร่าวๆของรถยนต์ไฟฟ้ากันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง นั่นก็คือแบตเตอรี่จะจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงออกมานะคะ เพื่อไหลเข้าไปสู่ตัวแปลงกระแสไฟฟ้านะคะ ให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ จากนั้นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ก็จะไหลเข้าสู่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ไปเป็นพลังงานกล แล้วส่งไปสู่เพลาและล้อนะคะ ให้รถยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นหลักการคร่าวๆของการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันดีกว่าว่า แบตเตอรี่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ มีผลต่อต้นทุนของราคารถยนต์ ระยะเวลาในการชาร์จไฟฟ้านะคะ เข้ามาเก็บในตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ระยะทางในการขับเคลื่อนของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยค่ะคุณครูขอยกตัวอย่างแบตเตอรี่ให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกันมี สาม ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะคะ ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดนะคะ มีประสิทธิภาพและอายุการใช้งานได้นาน แต่มีน้ำหนักมากนะคะ ดังนั้นนักวิจัยนะคะ เขาจึงพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ มีประสิทธิภาพและอายุการใช้งานได้นานนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบา มีแต่มีราคาแพงนะคะ ดังนั้นนักวิจัยก็พัฒนามาอีกแล้วค่ะ เป็นแบตเตอรี่โซเดียมไอออนนะคะ มีต้นทุนในการผลิตต่ำ มีประสิทธิภาพสูง แต่แบตเตอรี่ชนิดนี้นะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยอยู่ค่ะ จึงยังไม่ผลิตในเชิงอุตสาหกรรมนะคะ เมื่อเรารู้การทำงานของแบตเตอรี่แล้วใช่ไหมคะ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าการชาร์จไฟของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่จะเป็นแบบไหนบ้างค่ะ โดยรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ รับไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายด้านนอกเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ผ่านอุปกรณ์แปลงไฟฟ้านะคะ ที่ทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ก่อนเขาจะเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ในรถยนต์นะคะ เพราะว่าไฟบ้านของเรานะคะ เป็นไฟฟ้ากระแสสลับเนาะ แต่ตัวแบตเตอรี่รถยนต์นั้นไม่สามารถรับไฟฟ้ากระแสสลับได้นะคะ เขารับได้แต่ไฟฟ้ากระแสตรง จึงต้องมีตัวแปลงกระแสไฟฟ้าก่อนที่จะเข้าสู่รถยนต์นะคะ โดยสถานีชาร์จไฟฟ้าของเรานะคะ ก็จะมีสองส่วนหลักๆก็คือ สามารถชาร์จไฟที่บ้านได้เลย หรือสามารถชาร์จที่สถานีชาร์จไฟฟ้า ไฟที่บ้านนะคะ จะมีเวลาในการชาร์จนานนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากกระแสและแรงดันที่ต่ำนะคะ แต่เมื่อเราไปชาร์จไฟที่สถานีชาร์จไฟฟ้านะคะ ในการชาร์จไฟที่น้อยลงนะคะ แค่ สิบห้า นาทีเอง เนื่องจากกระแสไฟฟ้าและแรงดันที่มากขึ้นนะคะ ทำให้ระยะเวลาการชาร์จไฟเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่นั้นลดลงค่ะ ต่อมานะคะ เรามา ทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เรื่องยากแค่ไหนกว่าจะได้ใช้รถยนต์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์การสร้างและการพัฒนารถยนต์เชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ว่ามีการใช้ความรู้ในเรื่องใดบ้าง และนำมาใช้อย่างไรนะคะ คุณครูจะให้เวลาในการทำกิจกรรมนี้ ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยนักเรียนสามารถทำกิจกรรมในใบงานได้นะคะ หรือว่าทำในสมุดหรือกระดาษโน้ตก็ได้ค่ะ เมื่อนักเรียนเริ่มทำกิจกรรมนะคะ คุณครูขอให้กดหยุดคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนทำครบ ยี่สิบ นาทีหรือว่าทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดเปิดวิดีโอนี้ต่อไปได้เลยค่ะ ถ้างั้นขอนักเรียนสนุกกับการทำกิจกรรมนี้นะคะ เริ่มค่ะ อ่า ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าจะได้คำตอบแล้ว เรามาดูแนวคำตอบ โดยความรู้นะคะที่ใช้ในการผลิตหรือการสร้างรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ก็คือความรู้ด้านวัสดุศาสตร์นะคะนำมาผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ หรือความรู้เรื่องเครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะต่อไปเป็นความรู้ระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์นะคะ ต่อมาความรู้เรื่องอากาศพลศาสตร์นะคะ และความรู้เรื่องหลักการออกแบบของรถยนต์นะคะ เพื่อให้นำความรู้ทั้งสองอย่างนี้นะคะ มาประยุกต์ใช้เข้าด้วยกันเพื่อให้สามารถออกแบบโครงสร้างรถยนต์ที่มีความโฉบเฉี่ยว เพื่อให้ประหยัดน้ำมันได้ค่ะ ความรู้ที่ใช้ในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะคุณครูก็จะขอยกตัวอย่างเป็นความรู้ด้านวัสดุศาสตร์นะคะ ก็เอามาทำผลิตเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ความรู้เรื่องเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะ จะเอามาผลิตแบตเตอรี่นะคะ ให้มีแบตเตอรี่ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความรู้เรื่องกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้านะคะ ในการชาร์จพลังงานไฟฟ้าภายนอกเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ของเรานะคะ แล้วก็ส่งตัวพลังงานไฟฟ้าจากตัวแบตเตอรี่ให้รถยนต์เราเคลื่อนที่หรือรถไฟฟ้าเราเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นความรู้ด้านเซ็นเซอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าความรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะ จะมีความสัมพันธ์กับรถยนต์ไฟฟ้าในแง่ใดบ้างค่ะ เรามาเข้าสู่หัวข้อความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กับศาสตร์อื่นกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีการใช้ความรู้มากมายนะคะ ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ความรู้แรกก็คือ ความรู้ด้านวัสดุศาสตร์นะคะ ใช้ในการออกแบบโครงสร้างรถยนต์นะคะ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็สามารถรับน้ำหนักของรถยนต์ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาเพื่อให้ประหยัดพลังงานด้วย ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์เรื่องการออกแบบและอากาศพลศาสตร์เนาะ เอามาใช้ออกแบบรถยนต์ให้มีแรงต้านอากาศน้อยที่สุด เพื่อให้ประหยัดน้ำมันนะคะ มีรูปร่างที่โฉบเฉี่ยว ต่อมาเป็นความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เรื่องเซ็นเซอร์นะคะ มาใช้ในการควบคุมอัตราการชาร์จนะคะ ให้สัมพันธ์กับอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่นะคะ ถ้าตัวเซ็นเซอร์ตรวจพบว่าอุณหภูมิของแบตเตอรี่มีอุณหภูมิสูงนะคะ เขาก็จะสั่ง ให้ตัวควบคุมเครื่องนะคะ ลดการชาร์จไฟฟ้าลงนะคะ ถ้าอุณหภูมิเข้าสู่ อุณหภูมิปกติแล้วนะคะ เขาก็สั่งให้เพิ่มอัตราการชาร์จไฟฟ้าเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ได้นะคะ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะคะ ต่อมานะคะเป็นความรู้ด้าน วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์เรื่องแรงดันไฟฟ้าและการออกแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาพัฒนาอุปกรณ์แปลงกระแสไฟฟ้านะคะ ให้เหมาะสมกับ เครื่องยนต์ของเรานะคะ หรือพลังงานไฟฟ้าของเรานะคะ ต่อมาเป็นความรู้ด้านวัสดุศาสตร์นะคะ เรื่องสมบัติวัสดุและพื้นผิวสัมผัสนะคะนำมาพัฒนาล้อรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์ของเราให้สามารถขับเคลื่อนได้ทุกสภาพผิวนะคะ ต่อมานะคะ ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เรื่องเซลล์เคมีไฟฟ้านะคะ มาสร้างแล้วก็พัฒนาแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักในการเก็บและจ่ายพลังงานไฟฟ้านะคะ ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า มาสร้างมอเตอร์นะคะ โดยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะคะ เพื่อส่งต่อไปยังตัวเพลาแล้วก็ล้อนะคะ ให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ความรู้สุดท้ายนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็จะเป็นความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ เรื่องกายศาสตร์และวัสดุศาสตร์นะคะ มาพัฒนาเบาะที่นั่งให้มีความสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ให้เหมาะสมกับรูปร่างของผู้ใช้งานนะคะ จะได้ ไม่เมื่อยนะเวลาในการขับรถที่ยาวนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ที่ว่า รถยนต์ไฟฟ้านั้นเขาใช้ความรู้ใดในการพัฒนา ดังนั้นนะคะ การเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างศาสตร์อื่นนะคะ จะพบว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ จากการพบปัญหาหรือความต้องการของมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ต้องมีการศึกษาหาความรู้ พร้อมทั้งหาวิธีหรือพยายามหาวิธีจนสามารถแก้ปัญหาของเราได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือประโยชน์ของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ เราจะพบว่ารถยนต์ไฟฟ้านั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เป็นการลดมลพิษทางอากาศนะคะ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ จะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายแบบเลยนะคะ ก็มีสี่แบบเนาะที่คุณครูยกตัวอย่างมา นั่นก็เพื่อว่าให้เกิดการลดมลพิษทางอากาศ ให้ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ในการเผาไหม้ของรถยนต์นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กับศาสตร์อื่นนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการใช้ความรู้ในหลากหลายด้านเลยมาสร้างรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้นั้นๆ เพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้องปลอดภัย แล้วก็สามารถบำรุงรักษาได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาต่อเรื่องผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ แล้วก็การประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ